ลวดลายต่างๆเลยจะเห็นเลยใช่ไหมสมัยเก่าสมัยใหม่
แสนหนึ่งอะ
ไม่ได้ สองแสนแปด
สองแสนแปดคุณแม่คะชุดนี้สวยมากเลยอะค่ะ จานแบบนี้ค่ะที่หนูอยากจะทำ
อ่าได้เลยคุณพ่อแม่ก็จะชื่นใจ
ที่หนูเขียนอยู่เป็นไงบ้างคะ
ยังยังยังใช้ไม่ได้ <laughs> ถ้าอย่างนี้ไปเจอลายพวกนรสิงห์ลายเทพ อย่างนี้ตายเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะอันนี้ก็ผิดหนูรบกวนพี่มะลิทำวนท้องให้หนูดูอีกสักรอบนึงได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวพี่จะค่ะเอาฝาวนให้ดู
อืมโอเคค่ะ
ศาสตร์แห่งเบญจรงค์และลายน้ำทอง สิบเอ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี